เก้าสิบหกพันกีบกะ ประมาณ สามร้อย
ตั้งกล้องมันจะ
เอา สิเอาเขาอันนี้หาโลแล้วก็เอาข้าวเจ้าอีกเด้อข้าวเจ้าโลเท่าไหร่ล่ะ
พระเจ้าโลหนึ่งสิบสาม
โลหนึ่งสิบสาม
เดี๋ยวโลสิ
โลเขามันขาว เพชรมันบ่อนั่นนะ อันนี้
อันนี้เป็นผงเขายังผง
ขอไทย
ข้าวเจ้าวะ
แม่ โลหกสิบเออว่าไปเลยสองหกสิบ
ฮะ
สองหกสิบ
จักโลเนี่ย
ห้าโลแม่ งานเกตนี่นี่ยุ่นที่ห่อนี่ด้วยแม่
งามไปเลย
โอ้ยงามเลยเนาะ
มันมีจังโล
รุ่นนี้เลย
นี่วะ
แม่
รุ่นนี้เลย
เลยลูก
ข้าวเจ้า ข้าวเจ้าทงหนึ่งอัน หาโลป่ะนี่
แม่
ทงหนึ่งหาโลหกสิบพันเนาะ
แซ่บ
เออจะเอาไปทงนี่แหละข้าวเจ้าเอาไปนี่แหละ ทงแต่เอาน้ำข้าวเหนียวข้าวมันหาโล
ซื้อหลายๆเนี่ยแม่เอ้ยย่างแม่เอ้ยผมคนติดใจ
ก็มาซื้อเครื่องไปตุนไว้เลยนี่นะ
นั่นแหละโดยเฉพาะของเขา
บ่อยากมาแต่บ่อยากมา
เยอะอย่ามาดูนะ
ย่านบ่อยากมา
หนึ่งมากอะเข่าจุดสำคัญก็คือเข่า
เออต้องทำคือเขาแม่นอยู่
ติดปิ้งได้บัตร
อ่า อันกลายไปสองสามตื่นเลยเด้อ
ให้เลยไปขับเบื่อ
เฮ้อ
เป็นขาวเบื่อ คุณขาวเบื่อ
เพื่อ
เจ็ดหาสามสิบห้า
จ้า สามสิบห้าจะหกสิบ
ใส่หกสิบ
เป็น
เก้าสิบห้า
หกสิบแล้วก็แม่น
เก้าสิบห้า ข้าวเจ้าทงหนึ่งข้าวเจ้าทงหนึ่งหาโล หกสิบพันมาใส่หันสามสิบห้าเป็นเก้าสิบห้าพัน ก็พอดีอย่าง สามร้อยบาท
สามร้อยบาท
สามร้อยบาทอะไรสามร้อยบาทเลยพอดี เก้าเก้าสิบห้าเลย
เลยแม่
เก้าสิบห้าพัน
ขอบใจแม่ จะไปหลอดซื้อก็ได้เดี๋ยวจะยังมาเอาซื้อมาแล้ว เนี่ยค่ะมาเออไปหลอด
เออสิหาสามร้อยสิใส่รถเมื่อผมขอให้ใครหันแล้วก็ของคุณอีก
เลยไว้ก่อนก็ได้
ไว้ก่อนก็ได้เด้อ
เลยเลย
ไปขายวันนี้ก่อนเลาะปะ
<laughs>
ขอบใจเด้อเอมมี่เด้อทางอันสวีเดนที่ซอยเรือแม่ ประทานชีวิตแม่ให้ได้ยืดอายุขึ้นไปอีกมีชีวิตโตไปอีก แต่อยู่หลวงหลานนานๆเนาะลูกเนาะ ขอบใจหลายๆบุญคำบุญสู้คิดจึงได้เจ้าใดสิ่งนั้นเด้อให้ไปแล้วก็เป็นของท่านแก้วท่านทิพย์เจ้าเด้อนางเด้อ สุขกายสุขใจไปทางใดกายตลอดปลอดภัย ทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นบุญอันมหาศาลให้เจ้าเด้อลูกเด้อแต่ก็ขอบคุณลูกเอลูกแก้ว ที่เป็นประธานบุญสะพานบุญให้แม่เนาะ
เข้าใจบ่ค่ะ ถ้าบ่เฮ็ดก็บ่ได้ YouTube นี่ มันก็คือกับรายวัน เจ้านะช่องเจ้านะข่อยเบิ่งลักษณะแล้วบ่ได้เงินแล้ว ข่อยบอกคำนั้นแหละ พอข่อยฮู้ยอดวิวสำนั้นเจ้าบ่ได้เงิน บ่พอเลยแหละ ได้เดือนหนึ่งบ่เกิน สามพัน หรือ สี่พัน บาทต่อเดือน รายรายได้ของเจ้าจาก YouTube ตอนนี้นะที่ข่อยมองมองแล้วนะจะบ่ได้ ข่อยบอกไปเลย ทำไมข่อยถึงรู้ อืมข่อยรู้เบิดเด็กน้อยฟังเล่าได้เท่าใดข่อยรู้เบิดเพราะว่าเขาเขาเอเซนน้ำข่อย ข่อยเอามาเปรียบเทียบผู้นี้ยอดเท่านั้นผู้นี้ยอดเท่านี้ผู้นี้ยอดเท่านั้นได้เท่านั้นได้เท่านี้ อืม นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเจ้าอย่ามาว่าให้ข่อย และเจ้าก็อย่ามาเอ่ย